เนื่องจากทางหอผู้ป่วยจักษุของเราได้รับผู้ป่วยที่เป็นโรคตาติดเชื้อ และผู้ป่วยที่เข้ามารับการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาเป็นจำนวนมาก และจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาตัวอยู่ที่หอผู้ป่วยจักษุเป็นระยะเวลานานหลายวัน เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้ได้มากยิ่งขึ้น ดิฉันจึงได้เรียนเชิญแพทย์หญิงสมพรจันทราจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคกระจกตา มาช่วยอธิบายความสำคัญเกี่ยวกับโรคนี้ให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ
กระจกตาเป็นอวัยวะส่วนหน้าสุดของลูกตา โดยทั่วไปแล้วกระจกตาที่มีคุณภาพดีจะมีลักษณะโค้งที่เหมาะสม มีความใสและมีความเรียบ และเช่นเดียวกับอวัยวะอื่นของร่างกาย กระจกตาสามารถมีการติดเชื้อได้ ซึ่งการติดเชื้อของกระจกตาเราเรียกว่าแผลเปื่อยกระจกตา ซึ่งอาจจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อเริม หรือว่าเชื้อปรสิตได้ แต่ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใดก็ตาม การรักษามักต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน และหลังการรักษามักจะเกิดรอยแผลเป็นสีขาวๆที่บริเวณกระจกตา ซึ่งจะมีผลกับการมองเห็นของผู้ป่วย โดยจะมีผลมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะตำแหน่งของตัวแผลเป็นและขนาดของแผลเป็น โดยทั่วไปกระจกตาอักเสบมักจะเกิดขึ้นจากการที่มีแผลถลอกที่บริเวณกระจกตา อาจจะเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับกระจกตา ทำให้เชื้อโรคสามารถแทรกผ่านแผลในกระจกตาเข้าไปได้ อาการของกระจกตาอักเสบคือมีอาการตาแดง เจ็บตา ตาแดง สู้แสงไม่ได้ และมีน้ำตาไหลตลอดเวลา แพทย์สามารถวินิจฉัยการติดเชื้อของกระจกตาได้จากการตรวจตา ในกรณีที่แผลมีขนาดใหญ่หรือเคยรักษามาแล้วไม่ดีขึ้น แพทย์จะทำการขูดเอาเนื้อเยื่อที่บริเวณกระจกตานำไปส่องกล้องจุลทรรศน์และไปเพาะเชื้อ เพื่อดูชนิดของเชื้อและดูการตอบสนองของยาที่ใช้ในการรักษา การรักษาการติดเชื้อที่กระจกตาสามารถทำได้สองวิธีหลักๆ วิธีที่หนึ่งคือการใช้ยาหยอดตา โดยยาหยอดตาสามารถเข้าถึงรอยโรคได้ดีกว่ายารับประทาน โดยทั่วไปแล้วในคนที่มีการอักเสบที่กระจกตามากๆ มักจะต้องได้รับการรักษาภายในโรงพยาบาล มีการหยอดยาทุก สิบห้าถึงสามสิบ นาที และหยอดยาห่างขึ้นเมื่ออาการดีขึ้น วิธีที่สอง การเปลี่ยนกระจกตาจะทำในสองกรณีหลักๆ กรณีที่หนึ่ง คือกรณีที่กระจกตามีการทะลุ หรือรอยโรคมีลักษณะใหญ่ เราจะทำการเปลี่ยนกระจกตาโดยการตัดเอาส่วนที่ติดเชื้อออกเป็นการขจัดเชื้อออกไปโดยตรง และแทนที่ด้วยกระจกตาของผู้บริจาคเข้าไป ซึ่งในกรณีนี้มักจะเป็นกรณีที่ทำแบบเร่งด่วน กระจกตาที่ได้มามักเป็นกระจกตาที่คุณภาพไม่ดี จึงไม่สามารถคงความใสเอาไว้ได้หลังจากที่การรักษาหายแล้วกรณีที่สอง ในกรณีที่การติดเชื้อเนี่ยหายแล้ว แต่ว่าเหลือเป็นรอยแผลเป็นที่กระจกตา ซึ่งบดบังการมองเห็นของผู้ป่วย เราจะใช้กระจกตาผู้บริจาคที่มีคุณภาพดีนำมาปลูกถ่ายทำให้คนไข้สามารถมองเห็นได้อีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณคุณหมอสมพรมากนะคะ ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดหน้า โดยทางหอผู้ป่วยจักษุจะมีชุดอุปกรณ์สำหรับเช็ดตา และหยอดยาตาที่บ้าน ล้างมือให้สะอาดและเช็ดมือให้แห้ง หลังจากนั้นหยิบสำลีและหยดน้ำเกลือทีละก้อน บีบให้แห้งพอหมาดๆ สำลีก้อนที่หนึ่ง เช็ดขอบตาบน โดยให้ผู้ป่วยมองลงปลายเท้า หรือหลับตา เช็ดตาจากหัวตาไปหางตา สำลีก้อนที่สอง เช็ดขอบตาล่าง โดยให้ผู้ป่วยมองขึ้นด้านบน เช็ดจากหัวตาไปหางตา สำลีก้อนที่สาม เช็ดจากหัวตาไปดั้งจมูก เช็ดให้สะอาด โดยเช็ดตาวันละสองครั้ง เช้าและเย็น หยอดตาตามคำสั่งแพทย์ วิธีการหยอดตา เปิดจุกขวดยา แหงนหน้าขึ้น ระวังอย่าให้นิ้วมือสัมผัสกับปลายจุกขวดยา ใช้นิ้วมือข้างที่ไม่ถนัด ดึงหนังตาล่างลง ให้เกิดกระพุ้งตา ใช้มือข้างที่ถนัด ถือขวดยาหยอดตา หลับตาประมาณ สองถึงสาม นาทีหลังจากหยอดตา เพื่อให้ยาออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น หากต้องใช้ยาหยอดตามากกว่าหนึ่งชนิด หลังจากหยอดยาขวดแรกแล้ว ให้เว้นระยะประมาณ ห้าถึงสิบ นาที จึงหยอดยาขวดที่สอง ปิดที่ครอบตา ขณะเวลานอน เพื่อป้องกันการขยี้ตา หรือกระทบกระเทือนลูกตาโดยตรง โดยให้ด้านโค้งของที่ครอบตาอยู่ทางด้านนอก ตัดพลาสเตอร์สองชิ้น ยาวแต่พองามเท่ากัน และติดตามแนวเฉียง เลี่ยงจมูก โดยที่ครอบตาจะปิดในเวลากลางคืนก่อนนอน ส่วนเวลากลางวันจะครอบตา หรือใส่แว่นตากันแดดก็ได้ค่ะ หลังจากใช้ที่ครอบตาให้ล้างทำความสะอาดทุกวัน ด้วยน้ำยาล้างจาน หรือน้ำสบู่อ่อนๆ จากนั้นล้างน้ำเปล่าให้สะอาด ผึ่งให้แห้ง และสามารถนำมาครอบต่อได้ค่ะ สระผมโดยให้ผู้อื่นสระให้ ระวังไม่ให้น้ำกระเด็นเข้าตา รับประทานอาหารธรรมดาให้ครบห้าหมู่ และควบคุมอาหารเฉพาะโรค เน้นผัก ผลไม้ที่มีเส้นใย เพื่อป้องกันอาการท้องผูก ห้ามยกของหนัก หรือออกกำลังกายที่หักโหม หวังว่าการให้คำแนะนำในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ป่วยทุกท่าน และเกิดความพึงพอใจสูงสุดต่อผู้ที่มารับบริการ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ